英姿飒爽的三军女兵分别来自第四军医大学、北京军区、海军和空军部队，是共和国武装力量的光荣一员。在保卫祖国的事业中，在抢险救灾的队伍里，在高山海岛的第一线，处处都有他们的身影。中国女兵在人民军队的历史上书写着绚丽的篇章。
中华儿女多奇志，不爱红装爱武装。由首都女民兵组成的方队是受阅方队中一道亮丽的风景线。参加受阅的女民兵中有国家公务员、企业职工、社会青年和在校大学生。他们以蓬勃的朝气展示着首都民兵之花的巾帼风采，用火热的青春书写着对祖国的热爱和忠诚。
英姿飒爽的三军女兵分别来自。
Goodbye, my love，我的爱人，再见。Goodbye, my love，从此和你分离。我把一切给了你，希望你要珍惜，不要辜负我的真情意。Goodbye, my love，我的爱人，再见。Goodbye, my love，相见不知哪一天。我会永远永远爱你在心底，希望你不要把我忘记。我永远怀念你温柔的情，怀念你热红的心，怀念你甜蜜的吻，怀念你那醉人的歌声，怎能忘记这段情？我的爱再见，不知哪里再相见。再见了，我的爱人。我将永远不会忘记你，也希望你不要把我忘记。也许我们还会有见面的一天，不是吗？ Goodbye, my love，我的爱人，再见。Goodbye, my love，相见不知哪一天。我会永远永远爱你在心底，希望你不要把我忘记。我永远怀念你温柔的情，怀念你热红的心，怀念你甜蜜的吻，怀念你那醉人的歌声，怎能忘记这段情？我的爱再见，不知哪里再相见。我的爱，我相信，总有一天能再见。多谢各位。
分列式开始。
ของเรา ย่อมเป็นของเรา ชาติไทย ไกลไกล ต้องเป็น
เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7รอบขอเชิญชาวไทยทุกท่านร่วมบูชาแท่งประติมากรรมคริสตัลใสจารึกพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเต็มพระองค์ขณะทรงงานท่านผู้สนใจสามารถโทรสั่งจองได้ที่ 0814133123 และ 0853343204 รายได้จากการจัดรายการมอบสมทบมูลนิธิชัยพัฒนา เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7รอบขอเชิญชาวไทยทุกท่านร่วมบูชาแท่งประติมากรรมคริสตัลใสจารึกพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเต็มพระองค์ขณะทรงงานท่านผู้สนใจสามารถโทรสั่งจองได้ที่ 0814133123 และ 0853343204 รายได้จากการจัดรายการมอบสมทบมูลนิธิชัยพัฒนา
พลังงานแห่งธรรมชาติคือความเฉลียวฉลาดที่ไร้ขอบเขตจำกัด พลังงานแห่งธรรมชาติคือพลังอำนาจที่อยู่เหนือการควบคุมของมนุษย์และยากนักที่มนุษย์จะหาคำตอบมาอธิบายได้ในทุกประการ ภูเขาไฟระเบิดคือหนึ่งในแหล่งกำเนิดของพลังงานธรรมชาติที่มากมายมหาศาลงานวิจัยครั้งสำคัญของมนุษย์ซึ่งไม่ใช่หยุดอยู่เพียงแค่ยอมรับว่านี่คือธรรมชาติแต่ความเฉลียวฉลาดของมนุษย์สามารถจุดประกายความคิดและความเข้าใจในสิ่งซึ่งเป็นธรรมชาติอันเป็นของเหลวจากภูเขาไฟที่เรียกว่าลาวามาใช้ประโยชน์เป็นเครื่องประดับกาย
นี่แหละครับผมว่าถ้าเผื่อว่าถ้าเราได้มีโอกาสได้ห้อยเหรียญพลังผสมมงคลนี้นะครับ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างในกายเราเนี่ยจะดีขึ้นหมดเลยนะครับดีขึ้นหมด
อ่า จะดีขึ้นเลย
จะให้ทั้งพลังและให้ทั้ง
ครับ
จิตใจที่
อืม
ดีด้วย
ครับ
นะครับ อันนี้เป็น
ต้องพลังสุภมงคล
นะครับพลังสุภมงคล
ครับ
นำมาแขวนแล้วก็มาศึกษาหรือมาตั้งข้อสังเกตผมก็มีความพอใจอย่างมากเรามีความรู้สึกทางด้านจิตใจว่าสิ่งนี้มีประโยชน์
อ๋อ ต่อร่างกาย
ต่อร่างกายและต่อจิตใจ
มันห้อยและเท่ดีนะ
อ๋อแล้วมันช่วยอะไรท่านบ้างช่วยอะไรบ้างเห็นว่าเล่ามีประสบการณ์อะไรบ้าง
คือ ผมเนี่ยพอมีตัวนี้เนี่ยมันติดตัวมานานๆเข้าเนี่ยมันทำให้ร่างกายผมมันกระปรี้กระเปร่าขึ้น
อ่า
เวลาจะตื่นนอนนี่มันก็ ขยันเลยพอลุกพรวดพลาดทำโน่นทำนี่
มีเรี่ยวมีแรง
มีเรื่องมีแรงขึ้น
อ๋อ
ตัวนี้นะครับมันเป็น
ครับ
ลาวาภูเขาไฟ
ฮะ
ที่มีพลั
ครับ
งสถิตอยู่
อ่า
พลังสถิตเนี่ยมันเป็นพลังธรรมชาติ
ครับ
ซึ่งมีการศึกษาค้นคว้ากันมา100 กว่าปีแล้ว
อ่า
แต่ในมาเลเซียในสหรัฐอเมริกาในประเทศต่างๆพิสูจน์กันมาแล้ว
หลายสิบประเทศ
ครับหลายสิบประเทศมาแล้ว
ครับ
แล้วกำลังเป็นสิ่งที่ แพร่หลายไปอย่างรวดเร็ว
ฮะ
แต่ที่มาใช้เนี่ยคือผมต้องการให้คนไทย
อ่า
ที่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้ว
ครับ
มันแก้โดยวิธีแพทย์ไม่ได้
อ่า
เท่าที่ดูก็เห็นว่าดีขึ้นมาเกือบทุกคน
ครับ
ครั้งแรกเลยก็หวังแค่เรื่องวงสวิงเรื่องยืดหยุ่นนะแต่กับตัวเองที่ได้มานะครับ
ครับ อ่า
หลังจากที่ได้แขวนสวมใส่แค่15วันไม่น่าเชื่อครับคุณดอน
ครับ ครับ
โรครองช้ำที่เท้าผมที่ส้นที่เคยเรื้อรังมานานหายไปเลยครับ
ก็ดี โอ้โหพูดอย่างนั้น
สุภมงคล
อ๋อเหรียญสุภมงคล
อันนี้ไม่ได้ทำให้ผมเป็นคนกล้าหรอกครับ
อ๋อ เป็นยังไงช่วยเล่าฟังนิด
ทำให้ร่างกายเข้มแข็งแข็งแรงในการที่เราไม่เหนื่อยเมื่อยล้าในการที่เราได้ออกไปช่วยเหลือประชาชนนะครับ
ร่างกายแข็งแรง
ดิน ของเรา ย่อมเป็นของเรา ชาติไทย
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการคนรักแผ่นดิน แล้วก็ท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังอยู่ทาง FM 107.25 ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังรายการอย่างเสมอๆอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งมาถึงเวลานี้ด้วยนะครับก่อนที่ให้ท่านผู้ชมได้ชมอะไรที่เป็นสาระดีๆจากคนมากมายหลากหลาย ก็วันนี้อย่างที่ว่ากันนะครับเราต้อนรับตรุษจีนกัน คบกับคนจีนก็ไม่เสียหลายไปไหนนะครับเมืองไทยเราก็ลูกหลานจีนทั้งนั้น นะครับแล้วเห็นความยิ่งใหญ่เห็นความเจริญก้าวหน้าเห็นการปรับตัวความเฉลียวฉลาด นะครับแบบคนจีนการกินการอยู่การจริงจังการเสียสละความรักชาติ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราน่าจะศึกษาจากคนจีนใกล้ตัวเรานะครับ บางทีในอดีตที่ผ่านมา เราติดยึดหรือเราฝังอยู่กับฝรั่งมากเกินไป นะครับผมคิดว่าครานี้ถึงเวลาที่คนไทยเรา ควรจะหันหลังให้ฝรั่งบ้างหันหน้าไปทางจีนบ้างก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่หันหลังแล้วเลิกคบนะครับเพราะว่า มองไปทางประเทศจีนบ้างเดินทางไม่เกิน4